ควายที่ใช้ลากเกวียนให้หลุดหนีไป
อ้าว อ้าว เฮ้ย ทำไมพวกมึงโง่อย่างนี้วะ ปล่อยให้วัวหลุดไปได้ยังไง
นาย ยกโทษให้ฉันเถอะนาย ฉันจับมันไม่ทันจริงๆ จ้ะนาย
เออ เออ กูจะยกโทษให้ กูจะยกเกวียนพวกนี้ ให้พวกมึงลาก แทนวัวแทนควาย ที่พวกมึงอะทำมันหลุดไปเนี่ยแหละ เอา เอา ไป ไป ไอ้พวกวัว ไอ้พวกควาย ไป เดินไป
การเดินทางจึงเป็นไปด้วยความล่าช้า แต่ก็เป็นไปตามแผนของย่าโม ทั้งสามขบวนจึงมาทันและบรรจบกันที่ทุ่งสำริดตามที่นัดหมายเส้นทางกัน การเดินทางที่เต็มไปด้วยความยากลำบากอย่างแสนสาหัส ทั้งหิวโหย บาดเจ็บ บอบช้ำ จากการถูกทารุณมาตลอดเส้นทาง จนกระทั่งพระอาทิตย์ตก ทั้งหมดจึงจำต้องหยุดการเดินทาง
เฮ้ย ต้อนพวกมันมารวมกันไว้ เสียเวลากับไอ้พวกวัวพวกควาย พวกมึงดูสิเนี่ย มืดค่ำลงจนได้ ดูสิ ต้องมาเหนื่อย ต้องมานอนกันกลางทุ่งแบบนี้ ก็เพราะไอ้อีพวกโคราชพวกนี้ คืนนี้ไม่ต้องให้ข้าวให้น้ำพวกมัน ใครคิดหนี ฆ่ามันซะ กูจะไปพักเอาแรงก่อน น่าฆ่าทิ้งซะให้หมด
ย่าโมกับบรรดาหลานๆ สุดแสนจะเวทนา กับภาพที่ปรากฏ ข้าวสักก้อน หรือน้ำสักหยด ก็หมดปัญญาที่จะหามาให้ชาวโคราช ที่กำลังหิวกระหาย ได้ดื่มกินได้ เวรกรรมอะไรของชาวโคราชกันหนอ ที่จะต้องมาประสบชะตากรรมกันขนาดนี้
ยาย ยาย นี่จ้ะข้าว กินกันซะก่อน แบ่งๆ กันกินเด้อจ้า
น้ำ น้ำ จำปา ขอน้ำให้ข้ากินสักอึก
จำปา หลานไปเอาข้าวเอาน้ำมาจากไหนกันนี่
ย่าจ๋า ฉันทนเห็นพวกเราชาวโคราช หิวโหยอดอยากแบบนี้ไม่ไหวแล้วละจ้ะ นี่มันแผ่นดินของเรา ข้าวและน้ำทุกหยดนี่มันก็ของเราชาวโคราช จำปาแอบไปเอามาจากกองเสบียงมาแจกพวกเราจะย่า
ตายแล้วจำปา
เฮ้ย อีนางนี่ บังอาจนัก อีหัวขโมย เห็นหลังไวๆ หนีมาอยู่นี่เอง จับมันไว้
นายจ๋า ฉันแค่ขอแบ่ง เอามาประทังความหิวให้ผู้เฒ่าผู้แก่ ส่วนน้ำนี้ก็ได้จากผู้ใจบุญมาจ้ะ
มึงเงียบ มึงไม่ต้องมาปากดี แล้วพวกที่ไม่เกี่ยว ไม่ต้องมายุ่ง ไหน ไออีตัวไหนมันหิวนักวะ อ้าว พวกมึงกิน กินเข้าไป <laughs> เฮ้ย พวกเรา ดูว่ามันกินกัน เหมือนหมาเลยวะ <laughs> เอ้า มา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 ไอ้ด่าง ไอ้ด่าง <laughs> มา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 ไอ้ด่าง ไอ้ด่างทั้งหลาย
ข้าวตรงนี้ของเจ้านายสงสัยจะอร่อย ดูที่มันเก็บกินกัน
อ้าว แล้วไหน อีตัวไหน ที่มันคอแห้งนักหนา มึงใช่ไหม
ใช่จ้ะนาย นายจ๋า ขอน้ำให้บ่าวสักอึกนะนาย
ได้ คอแห้งนักใช่ไหม นี่ กินน้ำลายกูนี่ ทุย น้ำลายกูชื่นใจกว่าน้ำที่มึงขอเขามาอีก
ภาพความทารุณ ความป่าเถื่อน ที่ชาวโคราชโดนย่ำยี บนผืนแผ่นดินตัวเอง เกิดขึ้นต่อหน้าย่าโม มันแสนที่จะเจ็บ เข้าไปในหัวใจย่ายิ่งนัก แต่ใครกันเล่า ที่จะช่วยได้ในยามนี้ คงได้แต่กอดกันร้องไห้กับลูกหลาน ปลอบประโลมกันเอง โดยไม่รู้ชะตากรรม
เฮ้ย จับนางหัวขโมยนี่ไป ข้าจะจัดการ ไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง ไป
นาย นายจ๋า บุญเหลือขอเถอะนาย อย่าทำอะไรจำปามันเลย บุญเหลือขอเถอะนายจ๋า
อ้าว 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 บุญเหลือ ได้สิจ๊ะ ถ้าบุญเหลือขอพี่ซะขนาดนี้ แล้วถ้าพี่ให้ตามที่ขอ แล้วพี่จะได้อะไรจากบุญเหลือล่ะจ๊ะ คนสวย <laughs>
ท่านในกอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอย่างนี้ เดี๋ยวฉันจะให้หลานๆฉันเนี่ย เข้าไปทำข้าวปลาอาหาร แล้วก็ยังมีเหล้ายาสาโทที่หมักไว้ ป่านนี้ก็คงจะได้ที่แล้วกะมัง
อ้าว จริงสิ คุณหญิง เหล้ายาที่ขนกันมาจากในโคราช มันควรเอามาแก้กระหายให้คลายเหงากัน เอา งั้นเรื่องนี้ฉันจะยกให้ พวกเราจะไปรอ ว่าแต่อย่าช้านะ แล้วต้องมีน้องบุญเหลือไปรินเหล้าป้อนข้าวให้พี่ด้วยนะจ๊ะ <laughs> ไปเว้ย พวกเรา
โอ้ย มีความสุขเว้ย